สวัสดีครับ ผมนะครับหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้นะครับผมวันนี้นะครับผมอ่ะผมมีโปรดีๆ เงื่อนไขดีที่สุดในรอบปีนะครับผมมานำเสนอให้ลูกค้านะครับผมสำหรับลูกค้าที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับผมรีบเลยนะครับผมโปรนี้ดีที่สุดนะครับผมอ่ะดียังไงนะครับผมซื้อหนึ่งอย่างแถมสิบอย่างนะครับผมสิบอย่างนั้นมีอะไรบ้างนะครับผมอ่ะซื้อรถนะครับผมแถมสิบอย่างเนาะหนึ่งนะครับผมช่วยดาวสูงสุดเลยนะครับผม หกหมื่น บาทนะครับผมอย่างที่สองนะครับผมผมช่วยค่างวดก็คือขับฟรีตลอดถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับผมอย่างที่สามอ่ะไม่เป็นไรช่วยค่างวดไปแล้วยังมีดอกเบี้ยให้อีก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีกสี่เดือนนะครับผมเนาะอย่างที่สี่ค่าจัดค่าโอนนะครับผมไม่เก็บลูกค้าเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับผมอย่างที่ห้าฟรีภาษีพรบต่อให้ก่อนเลยหนึ่งปีนะครับผมเนาะ แล้วก็อย่างที่หกนะครับผมค่าจัดไฟแนนซ์นะนะครับผมตรงนี้ลูกค้าพูดง่ายๆเลยก็คือค่าใช้จ่ายต่างๆเรา cover ให้หมดเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ยังมีค่าน้ำมันเต็มถังนะครับผมนะน้ำมันเต็มถังแล้วก็อย่างที่แปดนะครับผมบริการบัตรฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งปีเต็มนะครับผม W Smart เราก็มีให้นะครับผมเนาะ อย่างที่เก้านะครับผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมอ่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองหัวแหวนนะครับผมพร้อมขับเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับผม premium warranty นะครับผมดูแลทุกระบบนะครับผมนะแล้วก็เรายังมีดูแลเครื่องและเกียร์ให้ด้วยนะครับผมเนาะก็รวมแล้วนะครับผมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทเลยนะครับผมเนาะที่ให้ไปตรงนี้นะครับผม ก็คือพูดง่ายๆเลยทั้งดาวให้ทั้งผ่อนให้ทั้งเติมน้ำมันให้มีครบครับผมนะครับอ่าลูกค้าไม่ต้องปวดหัวเลยว่าอุ้ยต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรนู่นนี่นั่นไม่มีหลังการขายก็มีดูแลให้ฟรียี่สิบสี่ชั่วโมงเต็มนะครับผมเนาะอ่าสนใจรถนะครับผมอ่าติดต่อมาได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หก ห้า เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้นะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปแล้วครับผม <laughs> โอ้เจ็บ